เกี่ยวกับ เรื่องของคุณชลรัศมีงาทวีสุขนะฮะผู้ประกาศข่าวของททบ.5 นะครับ website สำนักข่าวอิศราได้มีการเผยแพร่รายงานข่าวนะฮะ ว่าทางกองบรรณาธิการได้รับการประสานงานขอความร่วมมือให้มีการปิดข่าวที่เกี่ยวข้องกับคุณชลรัศมีงาทวีสุขนะครับโดยข่าวดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ใน website สำนักข่าวอิศราตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2557 นะครับในชื่อว่าปีทองของชลรัศมีผู้ประกาศข่าวสาวททบ.5 ก็มีการพูดถึงการโกยรายได้ถึง 34 ล้านบาทนะครับโดยบอกว่าผู้ที่ประสานไปยังกองบรรณาธิการของสำนักข่าวอิศรา ก็คือ แอดมิดผู้ดูแล website โดยอ้างว่าบริษัท CS Log Info ได้รับแจ้งจาก website กลางของหน่วยงานราชการขอความร่วมมือในการระงับการเผยแพร่ข้อมูลรายงานนี้บนสื่ออินเทอร์เน็ตครับซึ่งทางกองบรรณาธิการของสำนักข่าวอิศราก็ขอคำชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมถึงชื่อเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการที่ประสานขอให้ เปิดเผยรายงานเรื่องนี้โดยขอให้แจ้งกลับมาเป็นลายลักษณ์อักษรครับซึ่งทาง
ค่ะ
website สำนักข่าวอิศรานะฮะก็ ยังตั้งข้อสังเกตว่าการประสานงานขอความร่วมมือ ในครั้งนี้นะครับให้ปิดรายงานซึ่งถูกโพสต์บน website มาตั้งแต่ปี 2557 เกิดขึ้นภายหลังจากมีแฟนเพจที่ชื่อว่าหยุดดัจจริตประเทศไทยนำเอกสารข้อมูลรายชื่อผู้โดยสารจำนวน 43 คนที่ร่วมคณะไปที่ฮาวายกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณออกมาเผยแพร่นะฮะแล้วก็มีชื่อของพันตรีหญิงชลรัศมีงาทวีสุขผู้ประกาศข่าวของช่อง
ค่ะ
5 ร่วมเดินทางไปด้วยแล้วก็มีชื่ออยู่ในลำดับที่ 20 นะฮะโดยมีการกล่าวอ้างว่าเป็นเอกสารจริง
ค่ะ
ขณะที่พันตรีหญิงชลรัศมีก็มีการโพสต์รูปพร้อมกับข้อความผ่าน Facebook ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวโดยยืนยันนะว่าตัวเองยังจัดรายการอยู่ที่สถานีในวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ รอดูความชัดเจนเรื่องนี้จากการตรวจสอบของสตง.อีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นี้นะคะ
ครับ